วันนี้รู้สึกอุ่นใจ วันนี้รู้สึกดีใจที่ได้มาเห็นความก้าวหน้าของการทำงานของโครงการป่าชุมชน ต้องเรียนว่าป่าชุมชนเมื่อก่อน เวลาเราพูดถึงป่าชุมชน พี่น้องที่ดูแลป่าชุมชนก็จะเข้าใจว่าเราได้ประโยชน์จากป่า เราดูแลป่าป่าดูแลเรา เราหาของป่า เรามีป่าเป็นต้นน้ำสร้างความชุ่มชื้น สร้างความสมบูรณ์ให้กับระบบนิเวศ แต่วันนี้ป่าชุมชนมีอีกบริบทหนึ่งนะครับ วันนี้เขาเรียกกันว่าคาร์บอนเครดิต นะบางคนก็สงสัยว่ามันคืออะไร ไอ้คาร์บอนเครดิตมันคือความสามารถในการหายใจของของต้นไม้ เขาคำนวณกันออกมาแล้วเนี่ยนะครับ ไอ้คาร์บอนเครดิตเนี่ย มันซื้อขายได้ด้วยนะครับ ต้นไม้เนี่ยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปได้เท่าไหร่ ยิ่งมากเราก็จะยิ่งได้เงินมาก มันสร้างรายได้ให้กับชุมชน ให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างไร ไม่ใช่ทำทีเดียวแล้วขายแล้วจบนะครับ ไอ้คำว่าคาร์บอนเครดิตนี้มีขายได้เขานับกันเป็นปี จบปีแล้วได้เงินออกมาแล้ว ปีหน้าถ้าต้นไม้ยังอยู่ ถ้ายังหายใจได้ ได้ตังค์จากต้นไม้อีก ดังนั้นวันนี้คำว่าป่าชุมชน ประโยชน์จากป่าชุมชน ไม่ใช่เพียงแค่ให้พวกเราไปเก็บของป่า มาเป็นป่าต้นน้ำให้กับพวกเราอย่างเดียวแล้ว ดังนั้นวันนี้ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวป่าชุมชน แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกๆคนในการที่จะช่วยกันดูแลรักษาผืนป่าของจังหวัดชัยภูมิ ผมไปอยู่สุพรรณมาแหมมีป่ากับเขาอยู่กระจึงเดียว ไม่เหมือนชัยภูมิ ชัยภูมินี่ป่าเยอะจริงๆนะครับ แต่วันนี้ทีมงานของกระทรวงทรัพย์พวกเรายกทีมกันมามาดูกันว่าที่จังหวัดชัยภูมินี้ จังหวัดที่พ่อบรรหารมา สามสิบ กว่าครั้ง จังหวัดที่พ่อบรรหารรักเหลือเกิน วันนี้ลูกชายพ่อบรรหารจะมาเดินตามรอยพ่อบรรหารมาแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องชาวจังหวัดชัยภูมิได้อย่างไรบ้าง จะเป็นเรื่องน้ำ น้ำอุปโภคบริโภค น้ำเมื่อการเกษตรนะครับ และอีกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเรื่องป่าชุมชน การที่จะดูแลทรัพยากรของพวกเราป่าต้นน้ำทำให้จังหวัดชัยภูมิของพวกเรานั้น มีความอุดมสมบูรณ์เก็บไว้ยันชั่วลูกชั่วหลาน